ลิปสีโปรดของโมนะคะ มีทั้งหมด สิบสี่ แท่งนะคะ เริ่มกันที่ตัวแรก ตัวแรกนะคะมาที่ Lancome ตัวนี้นะคะ ที่ให้เพราะว่า มันเป็นอะไรที่ใช้ง่ายเนื้อบางเบานะคะ จะเป็นอารมณ์แบบ tint แบบเบาๆ เนื้อแบบ สวยๆอะอะทาให้ดูเลย นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วคือ มันดีตรงที่มันแบบเนื้อเขาบางเบานะคะ แล้วก็สีลิปถามว่าติดทนไหม มันไม่ได้ติดทนขนาดแบบเป็นลิปทั่วไปนะคะ แต่มันจะเป็น tint ที่ทำให้แบบปากเราแบบเบาสบายแล้วก็มีสีที่แบบทำให้เราดูธรรมชาติอะมันคือไม่ matte เกินไป แล้วก็ไม่ glow เกินไป มันดูแบบสุขภาพดี โมก็เลยรู้สึกว่า เออ มันมันติด top สิบสี่ ของโมอันนี้คือลด มาถึงตัวที่สอง สาม และสี่ ค่ะเออนี่เลยค่ะ Jungsaemmool นะคะ สีแรกนะคะ จะเป็นสีนี้ค่ะ จะเป็นประมาณนี้ นี่นะคะ เนื้อก็จะเป็นแบบเนื้อ matte นะคะ แล้วก็ เนื้อนุ่มๆอ่ะ มันจะเป็นแบบเหมือนทาแล้วมันแบบ matte เบาๆ เป็น semi matte นะคะ จะเป็นมีความเป็นแบบกำมะหยี่เบาๆนะคะ เกาะที่ขอบปากไม่ได้เป็นแบบรู้สึกว่าแบบ matte ลงไปในผิวปากนะคะ แต่จะบอกว่าต้องขออภัยจริงๆค่ะ เพราะว่าชื่อสีนั้นมันเป็นภาษาเกาหลีแบบ เกาหลีเลยอ่ะ คือ ถ้าวันไหนโมโมไปเคาน์เตอร์นะ โมจะเอาเอ่อลิปพวกเนี้ยไปไปเช็คให้ว่าเป็นเป็นชื่อสีภาษาอังกฤษอะไรนะคะ เราจะได้แบบไปตามกันถูกนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวรออัปเดตอีกทีหนึ่งนะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะเริ่มทากันก่อนเลยค่ะ เวลาทานะคะ โมจะใช้การ tap โมจะไม่ ถูอย่างนี้ เพราะว่าเนื้อเขาค่อนข้างที่จะแบบ เนื้อ matte อ่ะ มันแห้งๆอยู่แล้วอ่ะ ถ้าสมมุติเรายิ่งไปทาหนักนะคะ มันก็ จะอยู่บนเกาะ มันจะอยู่บนแบบผิวปากเราแล้วจะทำให้แบบมันมันดูเป็นร่อง มันดูเป็นดูหนาๆ ดูแครกๆอะไรแบบนี้ เราต้องทำปากตึงๆแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เบอร์แรกนะคะ ก็คือสีนี้ เห็นไหมว่ามันจะแบบพอเวลาสวัสดสีมันจะดูเข้มกว่า เพราะว่าเราถูแบบนี้นะคะ แต่อันนี้คือโมทาแค่แทบๆมันก็สวยแล้วอะโมรู้สึกว่ามันแบบ โอ้สีมันสวย มันทำให้แบบ หน้าเราดูแบบดูมีสุขภาพขึ้นมานะคะ แล้วก็รู้สึกว่าสีมันเป็นสีโทนที่แบบ เออทุกสีผิวใช้ได้ แล้วก็ทำให้หน้าเราดูมีสุขภาพดีนะคะ ตัวที่สามนะคะ ตัวต่อมาก็คือ Jungsaemmool เหมือนเดิม แต่จะเป็นสีที่ส้มสว่างมากขึ้นกว่าเดิมนะ มันจะแบบออก coral coral นิดนึงนะคะ อ่ะ ลองใกล้ๆสีเดิมนะคะ นี่เห็นไหมจะสว่างกว่า นะคะ ทำไมต้องซื้อถึงสองสีนี่ค่ะ โมจะลบในส่วนของปากด้านในก่อนนะคะ เหลือด้านนอกไว้ เดี๋ยวโมจะทำให้ดูว่าทำไมต้องซื้อสองสีแล้วทำไมสีเนี้ย มันถึงแบบสามารถไป combination กับสีอื่นๆได้ทำให้ดูค่ะเริ่มแรกนะคะทาสีนี้ก่อน สีสว่างเนี่ยทาไปเลยค่ะทั่วปาก นี่นะคะคือสีที่ทาทั่วปากนะถามว่ามันสวยไหมมันก็สวยของมันอยู่แล้วคือ อยู่เดียวๆมันก็รอดแต่โมจะเอาสีนี้มา combination กับสีนี้ค่ะ คือสีมันจะตุ่นกว่านะคะโมมีเทคนิคในการทาก็คือ ใช้มุมตรงนี้เห็นไหมว่าอันนี้มุมมันจะแบบ มันจะหายไปเยอะเพราะว่าโมจะใช้มุมของมันนะคะ สร้างเอ่อเขาเรียกว่าอะไรมิติของปากนะคะคือเราจะใช้เนี้ยเขียนขอบปากด้านบนก่อนเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยมันก็จะทำให้ดูแบบ มันดูปากอิ่มขึ้นมาซึ่งโมชอบสองคู่นี้มากนะคะแต่ว่าอันนี้คือมันมันมันทาสลับกันไปแล้วมันก็เลยจะอาจจะเห็นไม่ชัดนะคะแต่ถ้าสมมุติวันไหนที่เราคลีนปากหมดเลยนะคะแล้วเราลองทากรอบปากก่อนเนี่ยคือด้านบนเนี่ยเริ่มเลยนะคะแล้ววาดไปก่อนว่าเราอยากได้ปากอวบอิ่มขนาดไหนเราก็วาดไปนะคะแล้วก็ค่อยๆเติมสีที่มันเป็นส้มแบบนี้นะคะแทบแทบแทบตรงระหว่างกลางตรงเนี้ยมันก็จะทำให้ปากเราดูแบบ ดูน่าจุบอะมาถึงตัวที่สี่นะคะก็คือเป็นอันดับสามของ jungsaemmool นะคะก็คือสีนี้เลยค่ะ แดงแดงแบบแดงเลยแดงตะโกนออกมาเลยนะคะแต่มันจะเป็นแดงที่แบบดูทาแล้วดูไม่ค่อยมีอายุมากนะคะก็คือยังมีความเด็กอ่ะสวอชให้ดูนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคือสีแบบโอ้โหคือ หน้าขาวมากคือหน้าขาวจริงๆคืออันนี้แบบ คือตั้งแต่ได้ลิปแดงอันนี้มาก็แบบแทบจะลืมแบบของเก่าไปเลยนะคะเพราะว่ามันดีตรงที่มันเลอะยากมันถามว่ามันแบบไม่เลอะเลยไหมมันก็ มันยังมีเลอะอยู่บ้างนะคะต่อมานะคะตัวที่ห้ากันแล้วนะคะนั่นก็คือนี่เลยค่ะ Yves Saint ของเราก็คือ the best ที่สุดของที่สุดนะคะก็คือมีแต่คน direct มาถามว่า โมพี่โมใช้สีอะไร lipstick สีไหนถ้าวันนี้สีไหนคือรู้สึกว่าตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่ มันทาแล้วมันแบบมันสามารถบิวให้มันเป็นหลายสีได้อะคือโทนเดียวกันนะ คือเป็นสีในโทนเดียวกัน แต่ว่ามันจะมีความเข้ม ความอ่อน แล้วก็มี layer เราสามารถทับได้อีกนะคะ เดี๋ยวเราจะลองลงให้ดูกันเลยนะคะ นี่ค่ะ เวลาโมทานะคะ อย่างแรกเลยที่โมจะทา โมจะใช้เป็นการ tap เหมือนเดิมค่ะ นี่อย่างนี้ tap tap ลาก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  tap tap ไปนะคะ แบบตวัดตวัดให้สีมันติดแบบเบาๆนะคะ และในส่วนของด้านข้างเนี่ย โมจะไม่เน้นให้มันเป็นขอบชัด โมก็จะ tap เอา แล้วคือเนื้ออันเนี้ยชอบมากเพราะว่ามันเป็นเนื้อแบบ มันเหมือนเราทาเนื้อครีมแต่ finishing เขาอะก็ไม่ได้ matte เกินไป เห็นไหมว่ามันยังมีความเงาอยู่นะคะ มันไม่ได้แบบ matte เลยนะคะ มันจะแบบเงาแบบ เงากำลังดีอะเพราะว่าบางทีมันที่มันจะเป็นครีมเกินไปนะคะ มันก็จะแบบทาแล้วเหมือนแบบมันเงาอยู่บนปากแล้วมันเหมือนแบบ เออ มันไม่ซึมลงผิวปาก อันนี้มันจะแบบ ซึมลงแบบ เหมือนมันเป็นเนื้อปากเราอ่ะ มันดูแบบ เออ เป็น เป็นเนื้อที่สวยอ่ะ เป็นเนื้อที่แบบดูเหมือนปากธรรมชาติของเรานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือดูสุขภาพดี ถามว่าสีติดทนไหมติดทนมากนะคะ กินข้าวก็ยังอยู่นะคะ แต่ว่ามันก็ยังมีเลอะบ้างนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบโอ้โห กินเสร็จไม่เหลือลิปเลย อันนี้คือไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ ตำเลยค่ะ มาถึงตัวที่หกกับเจ็ดนะคะ นี่เลยค่ะ gucci มาแรงแซงทางโค้งแบบสุด เริ่มกันที่ตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันนะคะ มันจะเป็นสีแบบ อ่ะ อันนี้คือสีของ jungsaemmool นะคะ อันนี้คือสีของ gucci นะคะ ลองให้ดูเลย นี่นะคะ อันนี้คือตัวแรก ส่วนตัวที่สองของ gucci นะคะ ก็จะเป็นสีแบบนี้ มันจะเป็นแบบ โอ้ อยากได้สีแบบนี้มานานแล้ว แล้วพอไปเจอแล้วแบบ เออ ซื้อเลย มันจะเป็นสีแบบคิดถึงกุหลาบที่มันแบบ warm warm อ่ะ มันแบบเป็นเหมือนกุหลาบเริ่มแห้งอ่ะ บอกไม่ถูก มันจะเป็นสีแบบ ตุ่นตุ่นชมพูแบบตุ่นตุ่นหน่อยนะคะ ตัว gucci ตัวนี้จะเป็นเนื้อ matte นะคะ แต่ว่าเป็น matte ที่แบบ เออ มันไม่เหมือน matte อะ สมัยนี้คนแบบทำลิป matte ออกมา มันจะแบบไม่ได้ matte แห้งแบบ crack แบบ เออ แผ่นดินแบบดินระแหงอะไรอย่างเงี้ย ไม่ ไม่ใช่นะคะ จะเป็นแบบ semi matte ที่ออกมาเนื้อจะแบบ เบาบางเหมือนทาเนื้อครีม แต่ได้ finishing ที่มัน matte เหมือนกำมะหยี่ นี่นะคะ finishing เขาสวยงาม สีสวยแบบ สีสวยมากและเนื้อเวลาเราทา มันรู้สึกว่าแบบ มันเป็นเนื้อแบบ smooth smooth นุ่มๆ ลื่นๆนะคะ สีก็จะประมาณนี้เหมือนที่สวอชไว้เลยนะคะ เนื้อดีมาก มาค่ะ อีกสีหนึ่งของ gucci นะคะ นี่ลงไปเลย สีนี้ก็จะเป็นสีที่แบบ โมว่าอันเนี้ยมันต้องออกแบบแต่งหน้าติด เอ่อติดแดงนิดนึง อันนี้โมแต่งหน้าออกแบบติดน้ำตาอะไรเงี้ยมันอาจจะดูแบบไม่ค่อยเข้ากันนะคะ แต่ว่าโมว่ามันก็ยังรอดอยู่นะ เอาจริงๆ มันเป็นสีที่ มันดูแพง